สวัสดีครับ เข้ามาติดตาม Apple Daily ประจำวันอังคารที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตลาดหุ้นทางฝั่งยุโรปวันนี้ก็ชะลอตัวลงมานิดนึง ก็หลักๆมันก็ มาจากในส่วนของรายงานตัวเลขคำสั่งซื้อภาคโรงงานของเยอรมันเดือนมกราคมชะลอตัวลงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็หุ้นทางฝั่งอิตาลีหุ้นกลุ่มธนาคารปรับตัวลดลงจากความกังวลเกี่ยวกับภาระหนี้เสียของกลุ่มธนาคาร ของอิตาลีนะครับ ตอนนี้กลุ่มธนาคารในอิตาลีในยุโรปที่มีปัญหาหนักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่อิตาลีเนี่ยเยอะอยู่ระหว่างการเพิ่มทุนแล้วก็ปรับโครงสร้างอยู่นะครับ ส่วนของสเปนเนี่ยจบไปละนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาเป็นประเด็นกดดันในในในการซื้อขายวันนี้นะครับ ส่วนของทางดาวโจนส์เองภาพรวมๆก็ยังได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่ม น้ำมันแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยจะเป็นตัวหนุนอยู่นะครับ โดยวันนี้ราคาสัญญาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ เดือนเมษายนก็ปิดบวกขึ้นไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ล่าสุดวันนี้ก็ปิดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ก็วิ่งขึ้นมาใกล้ๆ สามสิบแปด นะครับ upside คงดูช่วงสั้นไม่น่าจะผ่าน ไม่น่าจะผ่าน สี่สิบ เหรียญไปได้นะครับ โดย น้ำมันเนี่ยวันพุธก็ติดตามในส่วนของ อี ไอ เอ ที่จะมีการรายงานสต็อกน้ำมันดิบ ของแต่ละสัปดาห์อยู่นะครับ โดยภาพรวมๆมาเนี้ยกลุ่ม ราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลายๆตัวมันเริ่มฟื้นนะครับ ก็ถ่านหินก็ฟื้นตามราคาน้ำมันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว สินแร่เหล็กวันนี้บวกขึ้นไปค่อนข้างค่อนข้างเยอะบวกขึ้นไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ภาพรวมๆมันก็มาจากในส่วนของการคาดการณ์ว่าจีนน่าจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ ภาคการผลิตจีนในระยะ หลายเดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ มันก็ดึงให้การเก็งกำไรให้เกิดขึ้นในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น soft commodity หรือว่าตัว hard commodity พวกนี้มันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของวันนี้ส่วนเช้านี้ในส่วนของดัชนีนิเคอิเนี่ยช่วงเช้าปรับตัวลดลงไปเนี่ยหนึ่งจุดประมาณสัก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มาจากในส่วนของรายงานตัวเลข จี ดี พี ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาตุลาถึงธันวาของเขาเนี่ยตัวเลขมันออกมาหดตัว หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่งผลให้เช้านี้ ทางนิเคอิเนี่ยเริ่มมีแรงขาย ส่วนจีนเองเนี่ยก็ติดตามในในส่วนของตัวเลขการส่งออกเดือนกุมภานะครับก็ถ้าคิดในรูปของ dollar term เนี่ยก็คาดว่าน่าจะลดลง สิบสี่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆช่วงเช้าเริ่มแรงขายในตลาดหุ้นใหญ่ๆบ้างละภาพรวมๆของเราวันนี้น่าจะเป็นไงบ้างครับ
ก็เมื่อวานนี้นะคะก็เซ็ตปิดตลาดมาบวก สิบหกจุดสองสอง จุด แล้วก็ถือว่าปิดมาขึ้นมามากนะคะที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า จุด มูลค่าการซื้อขายยังหนาแน่นที่ หกจุดสองหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะคะ ก็เซ็ตปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งพร้อมปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เริ่มจะเข้าสู่แดน overbought แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการแรงซื้อที่เข้ามา แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นปรับขึ้น New High ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คาดว่าจากตลาดต่างประเทศที่ปรับตัวลง เราก็ดัชนีเราก็อาจจะมีอ่อนตัวลงมาบ้างนะคะ กลยุทธ์การลงทุนก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอ่อนตัวลงมาเนี่ยก็รอซื้อกลับตอนย่อๆตัวแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุด ซึ่งเป็นแนวรับนะคะ ถ้าเกิดยังไม่หลุดตรงนี้ก็อาจจะสามารถปรับตัวขึ้นได้นะคะ โดยแนะนำให้ขายทำกำไรถ้าเกิดว่าขึ้นมาแถว หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด จุดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแนวต้าน สำหรับ sector update นะคะ เมื่อวานนี้ดัชนีก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ก็ยืนแข็งแกร่งนะคะ จากหุ้นพลังงานและโรงกลั่นที่ได้รับผลดีจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่สูงขึ้น ส่วนอีกกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มสื่อ สื่อสารเนี่ย หลักๆเลยก็คือมีประเด็นตัว แจ๊ส นะคะ ที่ประกาศซื้อหุ้นคืน หกพัน ล้านบาทในราคาหุ้นละ ห้า บาท คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่ออกมาแล้วนะคะ โดยตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ขึ้นเครื่องหมาย H นะคะ หยุดการซื้อขายในช่วงบ่าย เนื่องจากว่ายังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดในการซื้อหุ้นคืนที่ราคา ห้า บาท ซึ่งเป็นราคาย้อนหลัง หนึ่ง ปีนะคะ จริงๆแล้วตามกฎระเบียบเนี่ย มันจะต้องเป็นราคาย้อนหลังแค่ หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันนะคะ คือถ้าเป็นราคาย้อนหลัง สามสิบ วันจะอยู่ที่ สองจุดเก้าหก บาทนะคะ และอีกประเด็นก็คือยังมีความไม่แน่ชัดเรื่องแจ๊สเนี่ยจะถอนตัวจากการยื่นรับใบอนุญาต สี่จี หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นการซื้อหุ้นคืนเพื่อเพิ่มทุน พี พี สำหรับ พาร์ทเนอร์รายใหม่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีการระบุประเด็นออกมาอย่างแน่ชัดนะคะ ทำให้เกิดความคลุมเครือในหุ้นตัวนี้ แนะนำถ้าเกิดยังไม่แน่ใจในตัวนี้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ แล้วก็ แต่ประเด็นดังกล่าวก็ส่งผลให้หุ้นสื่อสารตัวอื่นๆเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เนื่องจากอาจจะมองว่าเออเรื่องของการถ้าเกิดว่าแจ๊สไม่ได้ใบอนุญาต สี่จี ก็อาจจะได้การแข่งขันอาจจะลดลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็แนะนำหุ้นกลุ่มพลังงานและโรงกลั่นนะคะ อย่างเช่น พี ที ที พี ที ที อี พี พี ที ที จี ซี ไอ อาร์ พี ซี เอส พี อาร์ ซี เนี่ยน่าจะได้รับผลบวกจากราคาน้ำมันนะคะของ ดับเบิลยู ที ซี นะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่เอกกล่าวมานะคะ แล้วก็อาจจะมีกลุ่มเหล็กนะคะที่ราคาโลหะในตลาดโลกเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างอย่างที่ เอ็ม ที แอล เอช เค ค่ะ
ครับ ก็มาต่อกันที่ Fast Trade นะครับ ตัวแรกเนี่ยเราไปดูกันที่ตัว ซี เอส เอส นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะครับ ด้วยแท่งเทียนนะครับ ก็ขยับขึ้นมาจากแถวแถวเอ่อ bottom zone นะครับ ก็พร้อมด้วยแรงหนุนจากปริมาณการซื้อขาย แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ประเมินเนี่ยมองในภาพระยะสั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าหากราคาเนี่ยยืนเหนือแนวรับบริเวณ สี่จุดหนึ่งแปด บาทได้นะครับ ก็มองแนวต้านถัดไปนะครับ มีโอกาสขยับขึ้นไปที่ สี่จุดแปดศูนย์ บาทครับ โดยมีจุด stop loss อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทครับ ถัดมาคือตัว ดี แท็ก นะครับ ก็แนะนำซื้อเก็งกำไรเช่นกันนะครับ ก็ราคาวันนี้นะครับ ก็ดีดตัวผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นมานะครับ ก็พร้อมสัญญาณบวกจาก volume แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ประเมินนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้อาจจะมีย่อมาเนี่ย เราถ้ามันยืนเหนือตัว เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันที่ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทได้นะครับ ก็น่าเก็งกำไรต่อนะครับ ก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทครับ สุดท้ายคือตัว อี โฟร์ แอล นะครับ ก็แท่งเทียนเมื่อวานนะครับ ก็กระตุกขึ้นมานะครับ พร้อม volume ไหลเข้านะครับ ขณะที่ตัว เอ็ม เอ ซี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็เริ่มส่งสัญญาณซื้อนะครับ ก็ภาพรวมนะครับ ทรงกราฟเนี่ยก็ยัง มีลุ้นจังหวะ breakout นะครับ ก็ประเมินแนวต้านแรกแถวบริเวณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า บาทนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยเราก็วางเอาไว้ที่ ศูนย์จุดหกแปด บาท แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า บาทครับ
ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับ หากวันนี้นะครับตัว เอส ห้าสิบ เอช สิบหก เนี่ย สามารถยืนเหนือแนวรับระยะสั้นนะครับที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ เก้าร้อย จุดได้นะครับ เราก็แนะนำเก็งกำไรในฝั่งสถานะ long นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดัชนีเนี่ยปรับตัวหลุดลงมานะครับ ก็แนะนำ trading ในฝั่ง short นะครับ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนระยะกลางนะครับในตัว เอส ห้าสิบ เอช สิบหก เนี่ยก็ยังสามารถปรับตัวขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกระดับได้นะครับ โดยมีแรงหนุนจากตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่ยังส่งสัญญาณ bullish อย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็ยังคงคำแนะนำถือสถานะ long อยู่นะครับ โดยให้แนวรับแนวต้าน อยู่ที่บริเวณ แปดร้อยแปดสิบหก ถึง เก้าร้อยเก้าสิบสอง จุดครับ
ครับก็มันภาพรวมการซื้อขายวันนี้ในส่วนของหลักๆก็เป็นนักลงทุนสถาบันที่กลับมาซื้อกับตัวเลข สองจุดสอง พันล้านบาทนะครับส่วนต่างชาติก็ดูจะซื้อในปริมาณเม็ดเงินที่เริ่มน้อยลงแล้วเหลืออยู่แค่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับเม็ดเงินวานนี้ก็ยังไหลเข้าตลาดเอเชียก็ยังมาที่ไทยกับอินโดนะครับก็ปริมาณเงินเริ่มเริ่มเท่าที่ดูเริ่มเริ่มลดเม็ดเงินเริ่มซื้อเนี่ยเริ่มเริ่มลดลงนะครับภาพรวมๆเนี่ย ถ้าดูเนี่ยก็ เม็ดเงินมันยังคงไหลเข้าตลาดไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือตลาดพันธบัตรวันนี้ฝรั่งก็ซื้อในพันธบัตรเนี่ย หกจุดห้า พันล้านบาทงั้นภาพรวมๆเนี่ยมันดูเหมือนกับโฟลเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยหุ้นมันปรับตัวขึ้นมาเร็วจาก ส่วนหนึ่งก็ได้ราคาน้ำมันหนุนด้วยนะครับก็ภาพรวมๆเนี่ยดัชนีบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยถ้าอิงตัว อี พี เอส ของ Bloomberg Consensus เนี่ยเซ็ตเนี่ยมัน Forward พี อี มันอยู่ประมาณสัก สิบสี่จุดแปด เท่านะครับซึ่งตรง สิบสี่จุดแปด เท่าเนี่ยมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยสามปีที่ สิบสี่จุดห้า ขึ้นมาละเพราะฉะนั้น upside เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันมันมันเริ่มจะ เริ่มสูงละเริ่มไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้น upside ในช่วงนี้โอกาสที่ดัชนีมันจะแรงขับเคลื่อนให้ผลักขึ้นไปแรงๆเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเริ่มหยุดได้บ้างนะครับโดยหุ้นในกลุ่มน้ำมันเนี่ยผมอยากให้ระวังนิดนึงนะครับในช่วงเพราะราคาน้ำมันเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาสามตอนนี้ใกล้ๆสามสิบแปดละนะ upside มันไม่น่าจะมากกว่าสี่สิบแล้วนะครับโดยตัวปตทเนี่ย สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยบาทเนี่ยผมผมให้ระวังนะครับแล้วก็ราคาสผถ้ามากกว่าแปดสิบบาทเนี่ยให้ให้ระวังแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นนะครับก็ภาพรวมๆทิศทางโฟยังดูดีเพียงแต่ว่าระยะสั้นอาจจะขึ้นเร็วขึ้นแรงไปนิดหนึ่งอาจจะรออาจจะตลาดอาจจะมีแรงขายได้นะครับก็อาจจะรอ อย่างกลุ่มน้ำมันเนี่ยแรงๆบวกแรงๆถ้าวันนี้ยังขึ้นแรงๆอีกเนี่ยผมว่าอาจจะขายทำกำไรไปหน่อยแล้วก็รอดัชนีปรับฐานลงมาพัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ยค่อยซื้อกลับนะครับในส่วนของ Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ